สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาช่อนเหมือนเดิมครับ หมายคลองวันตีพักนะครับยังไม่ไกลมีตัวกัดเลยเลยนี่หมายนี่หมายทางผ่านครับ หมายทำแต้มครับมันจะมีผลงานหรือเปล่าปลาขึ้นน้ำไปดิ น่าจะปลาเนินหรือตะเพียนนะ ช่วงนี้น่าเดินเลย ลองดู ติดเลยผมไม่ได้วัดเลยเนี่ย ติดเฉย อะไรติดตัวนี้ ผมไม่ได้วัดเลยนะเนี่ย ติดเฉยแล้ว แต้มแรกแล้วหมายทำแต้ม ติดเฉยเลยครับ ผมไม่ได้วัดแค่กรอเฉยๆมันกัด กัดได้ติดขอบปากมันนะปากฉีกเลยขอบปากเนี่ยไม่ได้วัดเลยเนี่ย แต้มแรกมาแล้วครับ ได้แบบงงๆแล้ว ก็มันเฉยๆกัดแล้วมันกัดดึงไงดึงก็ติดเลย ไปครับปล่อยตัวนี้ แต้มแรกมาแล้วของวันนี้ครับ หมายกับหมายทำแต้มเนี่ยครับหมายทางผ่าน ไปครับเลยต่อครับ เต็มปากเลยครับแต้มที่สอง ไม่ใหญ่เหมือนเดิม ขีดนึง ไม่ถึงขีด ดิ้นจะดิ้น กว่าจะมีตัวกัดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนเข้าเท้า ครับ อ้วนมากเลยครับประมาณขีดนึงครับ ขีดนึงได้ครับ น้ำลดวันนี้ครับปลาน่าจะกัดดีแต่ไม่กัดเลยครับนี่เพิ่งมาแต้มที่สองตัวนี้ครับ นานเลยครับกว่าจะกัดครับเป็นชั่วโมงเลย แต้มที่สองมาครับไปครับเลยต่อครับตอนนี้ปล่อยครับ อ้วนมากเลยแต่ ลองดูก่อนลองปลดดูก่อน เข้าขอบตานิดนึงอ่ะ อย่าดิ้นเดี๋ยวปลดเดี๋ยวมันเข้า อืม ดิ้นดีแท้ โอ้ เอาไปทอดซะเลยเดี๋ยว <coughs> เข้าเบ้าตาเดี๋ยว นี่ อืม อืมครับ อ้วนมันปล่อยครับไป ไปครับเลยต่อครับ ไม่มี ตัวกัด สักไม้นะ กัดแล้วพาวิ่งเข้าเข้าตะลิ่งเลยครับ ติดเฉยครับ <laughs> ตีไม่กี่ไม้เองครับ กัดกัดได้ดึงมันเหมือนจะติดเบ็ดเลยครับมันพาเข้าตะลิ่งเลยพาเข้าใต้ผักบุ้งอ่ะ อืมมาแล้วแต้มแรกของวันนี้ กัดแล้วติดเลยครับติดแล้วพาวิ่ง <laughs> พาวิ่งเข้าใต้ผักบุ้งอ่ะริมตลิ่งครับ ติดปากล่างครับ ติดปากล่างซ้ายสักขีดได้ครับ มาแล้วแต้มแรกครับ <laughs> ตีด้านซ้ายนี่ไม่กัดครับ ตีด้านขวาต้องลองดูครับได้ตีสักสามสี่ไม้นะมั้ง โอ้มันกัดเลยครับกัดแล้วดึงฟูดมาเลยอ่ะ เกิดแล้วมันมันจะติดเลยมันกัดกัดดึงอ่ะกัดดึงแล้วติดเลย ผมว่าซ้ำอีกที มาแล้วแต้มแรกครับ ไปครับลุยต่อครับ มาจะเห็นเราป่ะเนี่ย รถมาพอดีนะเว้ยเยอะ ไม่กัด ไม่กัดเหยื่อ ดึงลูกปลาแล้วมั้ง ไม่เอา กัดแล้ว กัดแล้ว ดูด ดูดเยอะเลย กัดจนได้ครับเผลอผมตีด้านอื่นไว้ก่อนนะก็ตีด้านนี้ โอ้ เต็มปากเลย อยู่ไหมเนี่ย จะเกี่ยวอีก โอ้ ใช้ดีอยู่ครับใช้ได้อยู่ สามขีดได้ครับ เกือบสามขีดตีก็สามขีดได้ครับ มันตีไปที่อื่นก่อนแล้วมันตีอีกทีกัดเลยครับ ประมาณสองขีดครับไม่ถึงสามขีดหรอก เต็มปากเลยครับ กระโดดใหญ่เลย แต้มที่สองมาแล้ววันนี้ครับ กัดลูกปลาโชว์ โชว์ตีไปสองสามไม้ไม่กัดนะเอามาตีด้านนู้น ตีด้านนู้นทุกไม้มั้ง กลับมาตี กัดเลยรอบนี้ครับ ท้ายสองขีดครับ ไปครับเลยต่อครับ เดี๋ยวตกต้องเลยทางมะพร้าวไปหน่อยกัดเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่ากัด คายเปล่า ติดนิดเดียวเอง ตัวไม่ใหญ่ด้วย เข้าเบ้าตาอีก เข้าเบ้าตา เก็บก็ต้องเก็บเลยเบ้าตาพอดีเลย แต้มแรกของอีกวันก็วันนี้วันนี้ปลาไป กัดอยู่ครับแต่มันกัดชากกัดกัดดึงเหมือนเลยครับกัดดึง นี่แต้มแรกของวันนี้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวที่กัดหนูยางแคร่วะ กัดเลย เลยทางมะพร้าวไปหน่อยครับกัดเลย ผมนึกว่ามันไม่อยู่พอดูใช้แขนสายตึงวัดเลย ได้ตัวครับไปครับเลยต่อครับ ลมแรงเลย มองปุ๊บเกี่ยวปุ๊บเลยอย่าเลย อย่าเน่าดีติดดี กัดไม่โดนครับ กัดสองทีซ้อนด้วย สองทีซ้อนด้วยกัด วัดเต็มเหนียวเลย วัดจะเต็มเหนียว วัดจะเต็มเหนียว ไม่เอาไหม ไม่รู้กัดอีกเปล่า กัดไม่โดน ไม่เอาแล้ว กัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างไวเลยตอนนี้ ตอนนี้นะ จะขีดได้ถึงเปล่ามัน ทรงให้มันจะไม่ถึงแล้ว ไม่กัดแล้ว ไม่ซ้ำนะ สักไม้ โดนปะ โดนครับโดน นิ่งเลย นิ่งเลยครับ เต็มปากเลยแล้วนี่ ว่านั้นไม่ถึงขีดครับ ปล่อยไปครับ แต้มแรกของวันนี้มาแล้ว หมายคลองส่งน้ำเนี่ย กัดรอบแรกกัด ไม่โดนครับผมตีย้ำไปอีกไม้สองไม้สองหรือสามมั้ง โดนแล้วรอบนี้ครับเดี๋ยวปล่อยไปตอนนี้ครับ ไปครับเลยต่อครับ เฮ้ยขาด ตัวใหญ่ด้วยครับ น้ำขุ่นเลยเนี่ย ขาดเลย เอาเหยื่อมาไปกินเลยนะ โอ้ยนึกมาแล้วเชียวว่า แต่พีมันนั่นอยู่แล้ว มันเปื่อยแล้ว โอ้ขาดตรงไหนไม่รู้ แต่พีเปื่อยฮะผม ไม่ได้เปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนอยู่ โอ้ย เหยื่อไปกินไซส์ดีด้วยครับสักสามสี่ขีดอะ เสียดายเลยครับ ขาดสั้นนะด้วย ถ้าขาดยาวก็ได้เห็นหน่อย เอาเหยื่อไปกินแล้วด้วยไม่หนูยางแคล้ว น่าซื้อมาอีกเนี่ยครับขาดเลย ขาดพีอีพีมันเปื่อยแล้วมันเป็นขุยครับ ผมว่าจะเปลี่ยนแล้วนะ เอาอีกหน่อยนะ สุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ปลาเอาไป ปลาเอาเหยื่อไปกินได้นะ เต็มปากมันอีกวัดแรงไปหน่อยด้วย ไปเลย อยู่น้ำตื้นๆนะครับอยู่ตรงเนี้ยใต้พุ่มไม้เนี่ยปลา พุ่งมากัดเลย เฮ้ยอะไร อ๋อไม่ใช่ อืม ไปแล้วแหละ